ข้าวโพดเขียวดีมากนะ ถุงเนี้ยลูกค้าขึ้นชื่อเรื่องเขียวเลยค่ะ สูตร 35 นะ จากปุ๋ยไวกิ้งนะ ปุ๋ยเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ดูสูตรก่อนนะลูกค้า 35 นะ ตัวหน้าสูงลูกค้าไนโตรเจนนะ 30% เลยค่ะบำรุงต้นใบลูกค้าโตไวใบเขียวนะ เขาเหมาะกับทุกพืชในช่วงแรกได้หมดเนาะย้ำนะคะว่าทุกพืชเลยค่ะลูกค้าเขาจะโตไวใบเขียวเลยค่ะ สมบูรณ์เลยนะ ให้หมดลูกค้านะทั้งพืชไร่พืชสวนเลยค่ะลูกค้าจะนาข้าวไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดนะ ใช้ได้ค่ะ หรือว่าพริกมะเขือแตงแปลงผักผักกินใบนะเหมาะเลยค่ะหรือพวกไม้ผลนะลูกค้าก็สามารถใช้หมดเนาะทุกพืชนะคะ เขียวแน่นอนลูกค้าตัวนี้ค่ะ เนื้อละเอียดมากๆนะดูก่อนเลยค่ะลูกค้าโมเลกุลเล็กมากลูกค้าขาระบบน้ำใช้ได้นะโดรนใช้ได้นะพ่นทางใบได้เหมือนกันได้หมดเนาะทุกพืชนะคะ อัตราการใช้ลูกค้าถุงอยู่ได้ประมาณ 10 ไร่นะ คุ้มๆเลยค่ะได้ถึง 10 บาทนะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยถ้าฉีดพ่นเนี่ยลูกนะถัง20ก็ประมาณ 50 กรัมได้เลยนะคะถุง1 กิโลเนาะจะต่อน้ำประมาณ4 ลิตรนะ คุ้มๆนะประกาศให้นกกดมาได้เลยค่ะ